ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า และขอสวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ในยามที่ชีวิตของคนเรานั้นพบเจออุปสรรคและความยากลำบาก คนเรานั้นก็มักจะมองหาหนทางที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น หนึ่งในวิธีที่หลายๆคนนั้นมักจะใช้กัน นั่นก็คือ การสวดคาถาเบิกบุญ คาถาที่จะนำบุญกุศลที่คุณได้ทำไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน อุทิศส่งผลให้ในชาตินี้ เพื่อจะได้มีชีวิตที่สดใส สวดมนต์แก้กรรม เรื่องเงินทอง นำสิ่งที่เลวร้ายออกไปจากชีวิต ซึ่งคาถานี้จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น จริงหรือไม่ และจะมีวิธีสวดยังไง วันนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวคาถาเบิกบุญ สำหรับการใช้บุญเก่านั้น คนโบราณเขาบอกว่าถ้าหากเราใช้เป็นชีวิตนั้นจะดีขึ้นทันที คาถาเบิกบุญนั้น หลายคนก็คงอาจจะยังไม่รู้ ในความเชื่อของคนโบราณนั้น คาถาเบิกบุญ เป็นพระคาถาที่เรียกทรัพย์ เรียกบุญกุศลที่คุณได้สั่งสมเอาไว้ในอดีตให้มาส่งผลในปัจจุบัน หรือเรียกง่ายๆว่านำบุญเก่ามาใช้ในชาตินี้นั่นเอง ซึ่งถ้าคุณกำลังสงสัยว่าการที่นำบุญเก่ามาใช้นั้นทำได้จริงไหม ในทางพุทธศาสนาจะเชื่อกันว่า บุญกุศลที่เราทำไว้ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติที่แล้ว ย่อมส่งผลแน่นอน แต่เวลาและวิธีที่บุญจะส่งผลมาถึง นั้นขึ้นอยู่กับหลายๆสิ่ง ซึ่งการที่คุณนั้นสวดคาถาแล้วรวยทันตาเห็น บางครั้งอาจจะเป็นผลในทันที แต่ในบางครั้งอาจต้องรอโดยไม่มีกำหนด สำหรับคาถาเบิกบุญสวดยังไงนั้น ก่อนที่จะเริ่มสวดสิ่งแรกที่คุณควรจะทำนั่นก็คือ การทำสมาธิทำจิตใจให้สงบ หลังจากนั้นท่องนะโมสามจบ และต่อด้วย สวดคาถาเบิกบุญดังนี้ วิสัตติ ตถาคโต วิสัตติ อวทารณะ วิสัตติ ภิกขุ อาคะจัตฉามิ โหมิ กัตตวา อภิสัมปายโย อาเนหิ ปริตระ อัมหะ ปัสสะ วติ อธิปัจจะ ปายะ จะนิรันตระ นี่ก็คือคาถาเบิกบุญ บางคนที่บุญวาสนาแรงสวดแล้วก็อาจจะเห็นผลทันตา แต่บางคนที่ทำบุญมาน้อย ก็ต้องรอกันบ้าง เพราะกำลังบุญของคุณมันน้อย อาจจะยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นแล้ว พระพุทธองค์ท่านจึงบอกให้เรานั้นสร้างบุญเยอะๆ ทำบุญให้มากๆ บุญนั้นจะได้ส่งผลในทันที ในยามที่เรานั้นลำบาก และหากเรานั้นเบิกบุญเก่ามาใช้แล้ว ก็อย่าลืม สะสมบุญใหม่ด้วยล่ะ ไม่อย่างนั้นกำลังของบุญนั้นจะเหลือน้อย และอาจจะไม่สามารถช่วยให้คุณนั้นหลุดพ้นจากเคราะห์กรรม หรือทำให้คุณนั้นสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการได้ ถ้าเราเบิกบุญมาใช้แล้ว เราก็ต้องสะสมบุญต่อ เพื่อให้บุญนั้นไม่หมดและมีกำลัง ห้าวิธีสะสมบุญที่เรานั้นควรทำในทันที ทำบุญชาตินี้เพื่อชีวิตในชาติหน้า นอกจากการท่องคาถาเบิกบุญแล้ว การสะสมบุญใหม่ก็เป็นอีกหนึ่ง ที่คุณจะต้องทำ เพราะสิ่งที่คุณมีบุญสะสมมากเท่าไร โอกาสที่ชีวิตจะพบกับความสุขและความสำเร็จก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น สำหรับใครที่กำลังอยากสะสมบุญ วันนี้เรามีห้าวิธีสะสมบุญที่คุณสามารถทำได้ง่ายๆ หนึ่ง นั่นก็คือการทำดีกับบิดามารดานั่นเอง การทำดีกับพ่อแม่นับเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ที่ตอนเด็กๆเคยเกเร หรือทำไม่ดีทำคนในครอบครัว คุณจะรับรู้ได้เลยว่า กฎแห่งกรรมนั้นมีจริง การทำบุญหรือการทำบาปกับพ่อแม่นั้น จะส่งผลได้ในชาตินี้ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ทางที่ดี คุณควรดูแลและหมั่นเอาใจใส่ คนที่คุณรัก หรือคนที่เป็นบุพการี ให้เหมือนกับตอนที่พวกเขาดูแลคุณจนทำให้คุณเติบโตได้ทุกอย่าง จนทุกวันนี้ พร้อมท่องพระคาถาเรียกทรัพย์ควบคู่กันไปด้วย สิ่งเหล่านี้จะนำพามาสู่ผลบุญอันมหาศาล สอง นั่นก็คือการทำทาน การทำทานสามารถทำได้หลายอย่าง เช่น การบริจาคสิ่งของ แบ่งปันอาหารให้ผู้ขาดแคลน แต่ถ้าจะให้ดี เราแนะนำให้ทำทานกับเด็กตามมูลนิธิต่างๆ เนื่องจากเด็กเหล่านี้เป็นเด็กยากไร้ที่มีกรรมติดตัวมา หลายๆคนโดนพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่ยังเป็นเด็ก การส่งมอบโอกาสให้พวกเขาย่อมสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม และทำให้คุณมีจิตใจที่ดี ทำทานกับคนยากไร้ สะสมบุญไว้ ชาติต่อไป คุณจะไม่ขาดแคลนอะไรแน่นอน สาม การไถ่ชีวิตโคกระบือก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำบุญ อานิสงส์ของการไถ่ชีวิตโคกระบือนั้น กำลังจะถูกส่งไปยังโรงฆ่าสัตว์ มีกุศลแรงกล้าทำให้ได้บุญใหญ่ เกิดชาติหน้าฉันใด ท่องคาถาเบิกบุญครั้งไหน จะได้มีบุญไว้ใช้ยาวๆ ซึ่งการไถ่ชีวิตสัตว์ก็เปรียบเสมือน เป็นการต่ออายุของคุณด้วยเช่นกัน โดยการสะสมบุญด้วยวิธีนี้นั้น จะส่งผลให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาว ปราศจากทุกข์ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้คุณนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดี สี่ การรักษาศีลห้า การรักษาศีลเป็นการสะสมบุญผ่านการควบคุมกาย วาจา และใจ ให้มีความบริสุทธิ์ ซึ่งการรักษาศีลห้า ในชีวิตประจำวัน เช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ และไม่ดื่มสุราเมรัย จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่สงบสุข ปราศจากอันตรายทั้งปวง และเป็นคนที่เคารพนับถือของใครหลายๆคน และถ้าคุณท่องคาถาเสริมดวงเบิกบุญ จะส่งเสริมและนำมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตอีกด้วย ห้า การสร้างอุโบสถ หรือหล่อพระนั้น สำคัญกับการหล่อพระ สร้างอุโบสถ สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆ สามารถสะสมบุญให้คุณได้เยอะมากๆ นั่นก็เพราะว่า สถานที่เหล่านี้นั้น ถูกนำไปใช้ประโยชน์ในทางศาสนา มีผู้คนจำนวนมากเข้ามากราบไหว้ สวดมนต์ บูชา พร้อมกล่าวคำอธิษฐาน ขอพรเรื่องเงินกับอุโบสถ หรือพระที่คุณรออยู่ทุกวัน จึงจะมีแต่พลังงานด้านบวกเข้ามาหาคุณไม่ขาด สร้างกุศลได้เป็นอย่างมาก หากวัดใกล้บ้านมีการหล่อพระ หรือสร้างอุโบสถ อย่าลืมไปสะสมบุญด้วยกัน สรุปแล้วคาถาเบิกบุญเปลี่ยนชีวิตให้ดี จะดีขึ้นจริงหรือไม่ ส่วนในทางความเชื่อของคนไทย คาถาเบิกบุญนั้น เปรียบเสมือนการสวดมนต์แก้กรรม เรื่องเงินทอง นำบุญเก่าที่เคยสะสม มาใช้ในชาตินี้ เพื่อขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต แต่ในความเป็นจริงแล้ว คาถารวยเป็นเพียงบทสวดที่ทำให้คุณเกิดความสบายใจเท่านั้น และมีสติในการใช้ชีวิตให้มากขึ้น การจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั้น ไม่ได้ดีขึ้นอยู่กับการสวดมนต์ แต่ขึ้นอยู่กับความขยัน ความอดทน และมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองหวัง และไปให้ถึงเป้าหมาย ซึ่งใครที่กำลังประสบปัญหาต่างๆ เข้ามาในชีวิต นอกจากที่คุณต้องหมั่นฝึกจิตใจให้สงบ หมั่นทำบุญ ทำทาน ปล่อยนก ปล่อยปลาแล้ว สร้างกุศลต่างๆ สะสมคุณงามความดีไว้เยอะๆ แล้ว การทำบุญนี้จะทำให้คุณนั้นมีชีวิตที่ไม่ตกต่ำ สิ่งที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดี การทำบุญประกอบไปด้วยความขยันหมั่นเพียร มันจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ